ลาจอยุติพิธีกรรายการ ช็อกณวัฒน์ประกาศยุติพิธีกรทุกรายการ ขอลาจอทีวี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้พิธีกรชื่อดังณวัฒน์อิสระไกรศีลได้ออกมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กพร้อมประกาศยุติบทบาทการเป็นพิธีกรรายการครัวคุณต๋อย จนกลายเป็นประเด็นร้อนระอุ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ณวัฒน์ได้ไลฟ์สดอีกครั้ง ซึ่งมีบางช่วงบางตอน แจ้งข่าวว่า ขออนุญาตลาอย่างเป็นทางการอีกครั้งสำหรับรายการ Today Show ซึ่งผมได้คุยเรียบร้อยแล้ว รายการก็จะไม่มีผมอีกแล้ว ไม่เกี่ยวข้องกันแล้ว ส่วนรายการเพชรรามาทางช่องอมรินทร์ทีวี ก็จะไม่มีผมอีกแล้ว แต่จะมีรายการนี้อยู่ถึงสิ้นเดือนกันยายนตามสัญญาที่เซ็นไว้ และเปลี่ยนเป็นพิธีกรคนอื่นแทน ถือเป็นการล้างหน้าผมออกจากทีวี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นับจากวินาทีนี้ไม่ใช่แค่รายการครัวคุณต๋อย และขอฝากความปรารถนาดีถึงโกตีน้องรักของผมสบายใจได้ เพราะไม่ได้ติดสายพันธุ์เดียวกับคุณ โกตีเป็นน้องที่ผมรักมาก โคตรรักเลย ขอบคุณอ้อมาก น้องรักอีกคน คนนี้ก็จะวิตกจริตไปเรื่อย โคตรรักเหมือนกัน เรารักกันจริงๆ และสุดท้ายต้องขอขอบคุณพี่ต๋อยไตรภพ พี่ต๋อยคือไอดอลของผม คือพี่ชายที่แสนดีในทุกเวลาที่มีความสุขหรือมีความทุกข์ พี่ต๋อยเป็นคนที่ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า ผมรักพี่ต๋อยด้วยความบริสุทธิ์ใจ และผมก็จะรักแบบนี้ตลอดไป และวันที่ปิดสถานีไอทีวีเราอยู่ด้วยกันจนวินาทีสุดท้ายตอนจอดับ เราผ่านทุกข์กันมานับครั้งไม่ถ้วน ในวันนั้นนารากรเป็นผู้อ่านจนวินาทีสุดท้าย และจอดับไป เราหันมาถามกันว่า ชีวิตเราไม่รู้จะไปไหนต่อ เราพากันมาส่งหลายที่แล้ว เราพากันมาเดินมาหลายที่แล้ว ขออนุญาตขอบคุณพี่ต๋อยไตรภพจากก้นบึ้งของหัวใจ เป็นที่สุดหนึ่งเดียวในวงการบันเทิงของผม ขอบคุณครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม.